ชื่อว่าเซลลาดี ถูกไหม เซลลาดีเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วตอนนี้ นะครับ หลังจากที่ได้มีโอกาส นะครับเอาไปใช้ ในหมู่ของวงกว้างมากขึ้น ตอนนี้เซลลาดีของเราเนี่ย คุณเห็นตัวจริงแล้วใช่ไหมฮะเมื่อวานนี้คุณจุ้ยนะครับก่อนใช้เหี่ยว นะครับใช้มาตึงเลย เพียงแค่วันเดียว ถูกไหม ดังนั้น เมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าตัวมาแล้วเจ้าตัวมาแล้ว เราก็เจอตัวจริงมาแล้ว ดังนั้น เมื่อวานนี้ใครที่ไม่ได้ไป นะครับ ก็ยังงงว่าเออสินค้าเราดีจริงหรือเปล่า แต่วันนี้ปรากฏว่า เจ้าตัวไปเจอตัวจริงกับเราไปเจอเจ้าตัวเองอ่ะ ถูกไหม มันก็เลยทำให้ ความมั่นใจในสินค้ามันมีมากขึ้น ดังนั้นวันนี้เลยคุยให้ฟังว่าพวกเราครับ เซราดีมันคืออะไรล่ะ เซราดีมันก็คือ อาหารเสริม โอเคไหม ที่เราใช้นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลก ที่มีชื่อว่าเซลไซนัก ซึ่งนวัตกรรมนี้ มันเป็นนวัตกรรมที่ ทำให้สารอาหารไปถึงเซลล์ได้เร็วที่สุด และปกป้องไม่ให้สารอาหาร ถูกในส่วนของกระเพาะอาหารเนี่ย มันทำลาย เพราะในกระเพาะอาหารเราเนี่ยมันมีน้ำย่อยน้ำย่อยมีฤทธิ์เป็นกรด กรดก็จะไปทำลายในส่วนของสารอาหาร ที่เรารับเข้าสู่ร่างกายเพื่อจะไปถึงเซลล์ให้ได้ อ่ะวันนี้สมมุติว่าใครก็ตามแต่มีผิวเหี่ยว เหตุผลที่ผิวของเราเนี่ยมันเหี่ยวเกิดจากผิวเราขาดคอลลาเจน ดังนั้นถ้าใครก็ตามแต่ หาคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายตลอดเวลา มันก็ทำให้ผิวเริ่มเต่งเริ่มตึง โอเคไหมแต่ปัญหาสำคัญคือ วันนี้เวลาเรากินคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายเนี่ยซึ่งสารอาหารที่เป็นคอลลาเจนมันมาจากไหนครับ มันก็มาจากปลาทะเลน้ำลึกมันก็มาจากผลไม้ชนิดต่างๆเวลาเรากินผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเข้าไป มันจะต้องผ่านกระเพาะอาหารก่อนถูกไหม กระเพาะอาหารมันก็จะไปย่อย แล้วก็ไปทำร้ายในส่วนของสารอาหาร มันก็ไปถึงลำไส้เล็กได้ปริมาณน้อย ลำไส้เล็กก็ดูดซึมมาไปกับเซลล์ได้ปริมาณน้อย ดังนั้นกว่าจะตึงจึงต้องกินปริมาณมากๆใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยพยายามที่จะผลิตอาหารเสริม แล้วก็เพิ่มในส่วนของคำว่านวัตกรรม โอเคไหม เพิ่มนวัตกรรมเพื่อทำให้ เซลล์นะครับได้รับสารอาหารได้เร็วมากขึ้น และสารอาหารก็จะไม่ถูกในส่วนของกระเพาะอาหารเนี่ยมันทำลาย นวัตกรรม ก่อนหน้านี้เขาเรียกว่า Food Matrix ซึ่งนวัตกรรมเนี้ย มันเป็นนวัตกรรมที่ได้รางวัลโนเบลมาแล้ว Food Matrix ได้รางวัลโนเบล โดยมีนักวิทยาศาสตร์สามคน เขาเป็นคนวิจัย นะครับนำสารอาหารไปถึงเซลล์ได้เร็วมาก โอเคไหม และการวิจัยนั้นก็ได้รางวัลโนเบล แต่ในส่วนของนวัตกรรมของเราของเรานะที่เรียกว่าเซลล์ไซแนปเนี่ย มันเป็นนวัตกรรมที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Food Matrix แสดงว่าเหนือกว่าใช่ไหม โอเคแสดงว่าในส่วนของเซลล์และดีของเราเนี่ยพัฒนาต่อยอดมาจาก Food Matrix แสดงว่าเราเหนือกว่าใช่หรือไม่ใช่ โอเคไหม พอมันเหนือกว่า เขาก็เลยได้รับรางวัลไอแคน สองปีซ้อน จนทำให้สวทช หรือสถาบันวิจัยนานาชาติ เขาไปซื้อลิขสิทธิ์นี้มา โอเคไหมแล้ววันนี้บริษัทเราแซฟแปดแปดแปด ก็เลยซื้อลิขสิทธิ์นี้มาจากสวทช มีความน่าเชื่อถือไหมครับแบบนี้ แสดงว่านวัตกรรมเซลล์ไซแนป มีความน่าเชื่อถือใช่หรือไม่ใช่ อ่า พอได้นวัตกรรมนี้มา เราก็เลยเอา ในส่วนของสารอาหารที่มีประโยชน์ในเรื่องของผิวพรรณ อย่างเช่น คอลลาเจน แล้วเราก็เอาคอลลาเจนจากปลา และเป็นปลาน้ำจืด เพื่อทำให้คนที่แพ้อาหารทะเลสามารถรับประทานได้ แล้วก็ใส่ hyaluronic acid เข้าไป เพื่อทำให้ผิวเราเนี่ยมันเก็บน้ำได้มากขึ้นผิวก็จะเต่งตึงรูขุมขนก็จะกระชับลงไปนะครับมีการใส่โคเอนไซม์ คิว เท็น เพื่อทำให้เซลล์เราเนี่ยแข็งแรง นะครับมีการใส่ในส่วนของ เขาเรียกว่า เอส โอ ดี เอส เอส โอ ดี ที่ทำให้รอยแผลเป็นบนหน้า ริ้วรอยหมองคล้ำบนใบหน้า มันขาวมันสว่างมันกระจ่างมันใส รอยแผลเป็นมันจะหายไป ดีไหมแบบนี้ นะครับเราก็เอาในส่วนของสารอาหารเหล่านี้ใส่เข้าไปในนวัตกรรมที่เรียกว่าเซลล์ไซเนี่ย ดังนั้นเวลาเรากินในส่วนของเซลล์ดีเข้าไป นะครับมันก็สามารถไปถึงเซลล์ได้ทันทีและไม่ถูกน้ำย่อยในกระเพาะมันทำลาย ดังนั้น ก่อนกิน มีร้อยหลังจากกินเข้าไป มันไปถึงลำไส้เล็กร้อยถูกดูดซึมได้ร้อยเซลล์เราก็ได้รับร้อยมันก็ตึงทันที มันก็เลยตึงทันที ดีไม่ดีแบบนี้ อ่า มันก็ตึงทันที นะครับอย่างเช่น คนนี้เมื่อวานนี้เราเจอเขาแล้วใช่ไม่ใช่ เราเจอเขาแล้วใช่ไหม ตึงจริงไหมว่าเรา ใช่ไหมเขาบอกว่าเขากินไปกี่วันอ้าวใครที่เขาขอทีที่มาช่วยตอบหน่อยเขาบอกว่าเขากินไปกี่วัน โอเคนะ ใครจำได้บ้างว่าเขาบอกว่าเขากินไปกี่วันครับ ถูกต้องเขากินไปแค่วันเดียว ดังนั้นใครที่ไม่ได้ไปคอร์สดีที ก็จะไม่เชื่อ แต่เมื่อวันนี้ เขาก็แชร์ประสบการณ์ให้เราฟังว่าเขากินแค่วันเดียวแล้วตึงเลย ถูกไหม อ่าต่อมา วันนี้ ก็วันเดียวตึง อันนี้ชื่อพี่ตา คนนี้ก็เป็นเพื่อนผมชื่อธีรพงศ์ คนนี้ก็วันเดียวตึง พวกเรา คนนี้วันเดียวตึง ไม่ได้ยินค่ะ เอาที่สบายใจ อ่า พวกเราครับ สามคนนี้วันเดียวตึง ใครคิดว่าตัวเองกินแล้วรู้สึกใบหน้าตัวเองตึงบ้าง โอเค ใครคิดว่าตัวเองกินเซรั่มดีแล้ว ผิวตึง ขึ้นมาบ้าง โอเคไหมแบบนี้ ตึงมากๆพี่ผู้ว่านวัดบอกว่าตึงมากๆหญิงน้อยบอกว่าตึงมากกัญญากรบอกว่าตึงมาก คุณแม่พี่บอกตึงคุณวีบอกตึง คุณก้อยบอกตึงมากๆคุณธนเทพบอกว่าเพื่อนบอกว่าหน้าเปลี่ยนไปดูพี่กรณ์เนี่ยพี่กรณ์หน้าตึง โอเคไหม อ่า พี่ปูบอกหน้าตึง คุณวันรัตน์บอกว่าใครเห็นก็ทัก พี่แจ็คบอกว่าตึงใส่ด้วยพี่แจ็คเนี่ยพี่แจ็คพี่แจ็คเนี่ยเมื่อวานเจอกันนะหน้าตาเปลี่ยนเลยนะพี่แจ็คอะทั้งขาวทั้งใสเลย นะครับ พี่สมมติบอกว่าเต็งตึง ตึงไม่พอผิวออร่ามามากด้วยอ่าใช่ สรุปแล้วว่าเราครับ ในส่วนของสินค้าของเราตัวนี้ดีไม่ดีครับ ดีมากๆเลยนั่นเห็นไหม น้องเติ้ลบอกว่ามันดูผ่องขึ้น สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆ แสดงว่าสินค้าตัวนี้ คุณการดาบอกว่าตอนนี้หมดไปสามกล่องแล้ว ตึงมากค่ะขาวใสมากขึ้นด้วย นั่นแสดงว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ ถือว่าไม่ได้มีราคาแพงเลยถูกป่ะ เพราะถ้าเกิดวันนี้หน้าเราเคยเหี่ยว แล้วถ้าเกิดต้องการกลับไปให้มันหน้าตึงเนี่ยถ้าเราไปเข้าเข้าเข้าสถาบันเสริมความงาม ผมถามแค่ว่า เราต้องหมดเงินกี่แสน หน้าถึงเราจะตึงได้ บางคนต้องไปฉีดโบท็อกซ์บางคนต้องไปร้อยไหมถามว่าค่าใช้จ่ายกี่หมื่นหน้าถึงจะตึงแต่วันนี้แค่ทานเส้นละดีเพียงแค่กล่องสองกล่องซึ่งราคาหนึ่งกล่องละพันสามห้าสิบ แค่เนี้ยสองกล่องตึงคุ้มจะตายใช่หรือไม่ใช่ อ่าเพื่อนผมนะครับบอกว่าเซลดีทำตลาดได้ดีมากเพราะอะไรคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาบอกว่าความเป็นความตายอ่ะ ไม่ค่อยน่ากลัว แต่ความตึงเนี่ย ให้เห็นใครตึงกว่าไม่ได้มันไม่ยอมแพ้กัน อ่าถูกไหมถูกไหมถูกไหม ชัดเจนครับ อ่า นี่ เจอตัวจริงแล้วใช่ไหม เจอตัวจริงแล้วใช่ไหม คนนี้ชื่อคุณจอย ที่ขึ้นแชร์ประสบการณ์เห็นไหม ก่อนกินเขาบอกว่า เขามีปัญหาเรื่องของ หลุมสิวที่เกิดจากการบีบสิว แล้วมันลึกลงไป หลังจากกินเข้าไปปรากฏว่า หลุมสิวมันตื้นขึ้นตื้นขึ้นตื้นขึ้น จนหน้าเนียน อ่าเป็นพี่เลี้ยงสีส้มอ่า นะครับแล้วหน้าก็ขาวขึ้นสว่างขึ้น นั่นแสดงว่าบุคคลในภาพ ที่ผมโชว์ให้เห็นนี้ คือตัวจริงเสียงจริงที่เราเจอกันหมดแล้วทั้งสิ้นใช่ไหม ถูกไหม นั่นแสดงว่าเราไม่ได้มโนเอาเองนะ เราไม่ได้มามโนเอาเอง อันนี้คือชัดเจนมากๆนะครับขอบคุณที่ ตอบกันมานะครับ ต่อมาครับ